ภาษาก่อนนะครับโดยนะครับ วิธีการก็คือว่าไปที่เมนูที่เขียนว่า extension นะครับ แล้วก็เลือกตัวแรกคือ install คือติดตั้งนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ extension แล้วก็เลือกตัวแรกนะครับ แล้วก็คลิกเลย นะครับ คลิกแล้วเขาจะมีปุ่มที่เขียนว่าเรียกดูใช่ไหมฮะ โอเคเรียกมีปุ่มเขียนว่าเรียกดู นะครับ ก็กดปุ่มเขียนว่าเรียกดูได้เลยนะครับ กดคลิกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ทันไหมฮะครับ extension แล้วก็เลือกที่ install ครับ install เลือก browse หรือว่าเรียกดูนะครับ ตัวเดียวกัน แล้วก็ ให้หาตัว ไฟล์เมื่อสักครู่นี้ให้เจอนะครับ ใช่ครับ ก็คือว่าให้หาไฟล์ที่เขียนว่า ts Joomla lang two นะครับ ตัวนี้ที่เราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ให้เจอ แล้วค่อยกดคำว่าเปิด เดี๋ยวรอสักครู่นึงนะครับพอดีว่ามีหลายคนน่าจะหาไฟล์ไม่เจอ เพราะจะมีบางเครื่องจะตั้งชื่อไฟล์อื่นนะครับทำให้หาไม่เจอเลย เช่นเครื่องนี้เป็นต้น ตัว O ตัวเดียว ใช่ นั่นแหละ พอดีวันเพื่อนเซฟเป็น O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  ทุกอย่าง เดี๋ยวเราสักครู่หนึ่งแล้วกัน หาไฟล์เจอแล้วก็กดปุ่มเปิดนะฮะ Open
จากนั้นก็อัปโหลดแล้วก็อัปโหลดไฟล์แล้วก็ install ไปด้วย คลิกตรง อันนี้ครับผม คลิกเลยใช่ไหม ครับผม
อ่าเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งแล้วกัน
อ่า เสร็จแล้วก็ ไปที่ site นะครับ Control Panel ครับผม คลิก แล้วก็ไปที่ Language Manager ของคุณยู อ่าอัปโหลดแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เลือก เป็นภาษาไทยนะครับ ครับผม แล้วกำหนดให้เป็นภาษามาตรฐาน ลอง preview ดูครับ
ฟังแล้วไม่ได้แล้ว
เห็นว่า
อ่ะเพื่อป้องกันระบบเด้งออกนะครับอ่านะครับพอดีว่าถ้าปล่อยไว้นานเกินไปเนี่ยระบบจะเด้งออกเองนะครับ
เริ่ม
ดาวน์โหลดนี้นะจ๊ะ
ให้กดปุ่มอัปโหลดไฟล์ได้เลยนะครับ
แต่ส่วนที่มันเป็นโฮออนไลน์หรือว่า
ครับ อัปโหลดไฟล์ and install นะครับกดไปได้เลยนะครับ
มันเป็นภาษาที่มีอยู่แล้วครับเนื้อหาที่เป็นภาษาอังกฤษเป็นเนื้อหาเห็นไหมฮะอันนี้เป็นเขียนโดยนะครับจากแต่ก่อนเป็นไรเนี่ย เจอย่างเงี้ยเจ
นะครับมีท่านใดที่ไม่ทันบ้างเลย
นี่ต้องเปิด
อัปโหลด and install
อาจารย์คะนางงามเหรอไอ้พวกนั้นใช่
หายไปไหนหมด
แกเลย
บาปนะถ้าจะทำบาป
เออแกไม่ได้ ยา อย่าลืมไปดิเข้าเมนู
อันนี้ ลงมาอันนี้ นี่เหรอพึ่งเอาคลิกไหมนะ
ยังไม่คลิกเลยน่ะ
ช่วงนี้ถือว่าเว็บไซต์น่าสนใจ
เมนูแล้วก็คลิก
เขายังไม่คิดว่าแกหรอกบอกเขาว่า
ดูเกดูเขาทำเลย
นี่ save
save อ๋อ
แกทำให้มัน
save เนาะ
save ปึ๊บ
ทำให้มันไหนเลยน่ะมันอยู่ในนั้นน่ะแกสร้างเสร็จแล้วก็ save แล้วใช่ไหม
ก็ไปแชร์
แล้วก็เข้าเมนู
เอามาอันนี้มา
เมนูเนี้ย
ทำตั้งนานจด
ต้องจดรายละเอียดเลยครับเยอะๆเลย
เนาะ ปวดหัว คนแก่
ธรรมดา
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ขอเรียนเชิญท่านรองนายกเทศมนตรีนะคะ มอบวุฒิบัตรให้แก่ผู้สำเร็จการ อบรมหลักสูตร การสร้างเว็บไซต์ด้วยโปรแกรมประยุกต์ค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ ผู้สำเร็จการอบรมท่านแรกนะคะ เกิดเชื้อค่ะ คุณสิทธิกรศรีสว่างค่ะ คุณสุภาพรนามอาสา เอ่อ ไม่มานะคะ คุณณัฐิยาสมมาตรค่ะ คุณณัฐวัฒน์สมมาตร
พี่น้องกันนะ
คุณวราพรศรีสว่าง
อาจารย์ โอ้อาจารย์อยู่ครบไปแล้ว ครับ
คุณเอี่ยมจิตพุทธจง คุณมนตรีเนตรปัญญา
เนติปัญญา
เนติปัญญา คุณสุทธิเกียรติสายเสมา คุณวิยดาชาคำจันทร์ คุณศิระสิทธิ์วงศ์อภัย คุณรัตนาพิลาแก้ว
เป็นอะไรกับอาจารย์ใจที่หลังแก้ว
คุณประสิทธิ์ชัยด้วงสีทอง คุณสุชานาถเข็มนาค คุณวิริยากองพันธ์ คุณพัทริยาสุราศี คุณทิติพรผิวฝ้าย คุณณัฐธิชาโนนทิง คุณกัลยาณีบุญเลิศ คุณสุรตาการธนภักดี คุณพิสมัยจันหอม คุณมาริสาหนูคล่องแคล่ว คุณกิตพงศ์ศรีสุพล คุณกลิ่มกมลถาวร
เนี่ยยังตัวเนี่ย